สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อชูขูุู่คนเด้อว่าพ่อแม่พี่น้องในประเทศเล่าพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะมินิกับพู้โผกับคุงมคือเก้านะคะทุกส่วนเลยมิน้ก็คือเป็นเหมือที่ดีเลยเนาะกุงหนาไรมาเวย่มยาบทมข่าวพญ่คมผ้าเนาะคือพญ่คำผ่าที่เพิ่นเป็นอมาะไนอามทุกส่วนเลยเอากาบ่าไดมาทาเพิ่นเกือบเลื่อนเลยเนาะท่านผู้สูวเลยชื่อว่าเลื่อนเลยกันว่าไดนเนาะ เราก็ทิ่นั่มาคงกินแล้วกับฝักใหม่นุ่มเนี่ยเลยเนาะเนี่ยอยู่นนยาายใ,น,น,ใน,นกินนี่แหละมะหายพราใหญ่นะท่านผู้ชมเลยเมื่อไงผมก็นอนอยู่ทงเหื่นผู้เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้เห็นกุูหน้ากับมอือเหื่นเพป่นเรียบร้อยแล้วนะก็เลย,นะเยสาพทาท่านผู้ชมเนาะขึ้นไปติดตามผับชมอาการของคุใหญ่นั่นกันเลยเนาะงมาเพิ่นอ่ามีอาการอะไรแล้วครัผู้ชมเลยนี่กับปีสองพันสองแล้วเนาะก็เลยาาสี นะคะอย่ามายามเพื่อนนาะทำสุ่มไลยโอเคมาบอกลาไกลห่างเนาะเห็นไปหาไปสุมมนนะ่มอากาันแลพ่อใหญ่แล้วกั็ทำสุ่มเดี๋ยวเอาสิเอานุ่มหนักะอาหารหนักะปอมปองขึ้นไปหายพ่อใหญ่น้ำกันเลยเพื่อนนอนหนักะบมหูเนาะอู้ <laughs> สบายดี <laughs> สบายดีเออ เอาข้าวกินมาหายพาะยัยเรียวข่อยเอาไใบหายเด้ออออืืหเป็ดจะรายบ่ได้มาหากานันล่นอยู่ริมแห้งอยู่บ่ที่เ่าเนี่อืมว่านี่อ,นนอ,อืมอะไรนะพวกนี่ว่านี่กระดูกอะได้ยังอือลูกไปไปจับใหม่อือ มีเคืองอลเปเปนี่ดินี่นี่จับจับเบื้องนี่เบื้องแบ่มันเบื้องกระจับบมมันไปจะได้บัตรรบติ้งบืงแห้งดูอ๋อรดบอีล่ะ้ามข้ออันใหย่เบิดโอ้ยเบ้เจ็บบอกจ้าเบืเจ็บบอกมาว่านี่จะโรคดีวบื้องอแต่คือเกาหาผสมคนกาหรือว่าตีแท้มาเงินขม่านี่หรอ โอ้ข oh, ึ Emmanuel, at aría, at momento, ้นกบโบโบคอยได้ย <Clar as lyn> ินที่กูหน yeah. <c oughs> <c oughs> oh ้าเบาเนาะเจอเจอว่าเจ็บบ่พ่อนยัยเจอว่าเจ็บบ่ล่ะนี่ะเป็นอันนั้นดูไอ้โจนี่มันเป็นอะไรกวามเนียวฮะจักรยุงเอาเบาหวานอแล้วก็อันนี้ ปนอยอืสามเนี่ยป็นเรหน่ป็นอยหนึ่งมันขึ้นบ่ไรโดยโดยมีว่าเขานี่วเนี่ก็เป็นลอยป็นยังเรื่องขึ้นบ่ไรว่าพะย่ว่าเขาค่ะว่าเขาขึ้นบ่ไรโอ้ก็ย่อขึ้นจมขึ้นนั่นได้โดยโดยโดยแอ้กไปใส่ละร้านจะไปใส ร้านจะไปใส่หรอเพื่อจะฝากเรืตรงตนี้นี่เพราะไ่ขอเอานุม่มมะให้อ,อานุ่มมะหน้นี่เอามาฝากจะ้ะตะเกียงน้ำป,ประกาปปปองหลักัะไข่น้ำเด้อปปองนี่ นี่รกระป๋อนงะแล้วก็ไข่น่ะแล้วคอยเอาไว้ให้เมื่อไรมาหาล่นรอขึ้นเนาะไม่กินทึน้งเ,เ,เลยจริงบ่ลุงนี่กินดูวยวันต้องสามบันเนี่ยโอ้ต้องสามบันเนี่ยข้าม้าเนี่ยหอาชิ้นชือกิน เจ็ดป่องเจ็ดป่องป่องหนึ่งเจ็ดพันโดยโดยโดยป่องหนึ่งเจ็ดพันมันจะกินอาหารมุสุปปอมันยังดีนะลูกผมบอไรบ่อไรใกล้ด่บ่อาญ่ผู้ชมผู้ยังขึ้นไปนั่ง

เวลาพัดลมเป่าหายเนาะอืมว่าพ่อใหญ่มีตู้ใส่เครื่องนะบ่หนิขันหองคันย่างอีกกินข้าวเพศเหรอบ่พ่อใหญ่กินข้าวเพศเหรอบ่กินแล้วว่าข้าวเพศค่ะออก,ออกินมาเกลือเหรอ,อ <laughs> น <S <S แน่นวะแล้วไปซื้อมาให,าห,ห,ห้นี่สิปอให้กินเด้ออ้าวแก้แก้แก้เองไรบ่ฮะนี่เพื่ก็ย่อขื้นสบายเลยเล่แขน,นกระเบื้องนะอืม Để lại bà. để lại là nha vang yang dài quan nha mặt kiểu kim hai trăm mặt. A kim Ông bằng kì kì ngăn ông kim hai trăm mặt kiểu kim hai trăm nè kiểu kim hai trăm nè kiểu kim hai trăm mặt kiểu kim xin làm một đứa kim nhàng. Oh, một xí bẹo. sẽ bán như bỏ phải nhai phải nhai bán, bán như bỏ bán như bỏ Mà cái gì nào? bán như bỏ là kìm mặc kia nè. Cậu này thì cả. พคนกับบริยินเนาะค่ะส่วนไหมหมูปลาชิบอ่ะจังไรกับโปรไนดีนี่เาดาบริเกนว่าแซ่ยบยุบ่ละ่ะจะ้วบริกินล้นกินวันนี้แซ่ยบยุบ่ <c oughs> นี่เด้อเอาใบกินเบิร์ดนี่เด้อนี่เอาใบกินเบิร์ดนี่เด้อดีใจบ่ะอเวอามาม่ห้นี่ดีใจยุบอ่ะความไมห้นี่ฮะ กินมันเบิตที่พหญ่เออใไรเออบเป็นอย่างบเป็นอย่างพ่อใหญ่กินหมหมาอ้ก็มักดูแลเปนหักน้ำแดนี่บ่อตัวนี้นุ่มตัวนี้ม้อหนั่มหอนยู่กลางุนมักน้ำโอ้แดสองแฟกนี่ áo à, vậy kín đó, xe xe tủyên vậy kín bớt hả, nhang nhỉ lại gì vậy? Này vậy à, sai này, xe vậy hay? Hả? À, vậy hay? Phết nương khoái nhảy, đi. นี่แฟกหนึ่งใบใหญ่มมน,นอนอยู่กับทีเลยเนาะสารู้ซมลูกไปใส่เองบ่ได้เป็นนำมาผาดทางหนึ่งเลยแล้วแน่ว,วดนะูดเห็นไหมะอะไรก่อแน่ว,วดูดแน่ว,วดูดจับมันนล้วลึงโดดโอ้นี่เด็ดจับมาแล้วดึงโดดเด็ดเลยเลยเหรอโด chăm mặt hôn nhau khốn nó tham nó đúng đúng <laughs> này. Này là... đúng à? đúng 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 Chín lái nó Mà cháu lấy lại kín như vô là cháu hả? Cháu lấy kín như vô cháu Hả? Cháu lấy kín như vô tao Ău yệt vô à? Bọ yệt vô à? nè คอยชิปอกให้โ okay. อเคโอเคโนเนโอเคโอเคโอเคอใหโพเอใหญ่เนอเคโอเคโอเคโนเบิอคเคโอเคโเคโเลโอทคโอเคอเคโเคอเคอเคครอบเคเคโออกคโอเคโอเคโออเอเคโเอเคโออเอเคเออนอพอไ khéi bạc, này. oh, khéi hè, bảo, đây với tróc ừ, taxi hả, <laughs> khéi đâu đó, nhìn mông vậy, <laughs> nhìn chẳng, nó làm บูกระิบอกจังได้ดีก็พอใหญ่ึงดใจมึงรกไอีกม่นี่บอกอเบืโอ้เก่งไรเก่งไรดึงน้องบอกดึงให้รคอยเบื้งไหนอู่บ่ดึงให้เบื้งไหนอู่บ่โอเคไกระิเอาเอาลงให้จะลึงให้เบื้องขารออกกำลังกายคนราทสมฮะนี่ตะลึงซื้อบ่ นี่วะโ,โออค่อยก่อนนะคะมสุขร่นเดียวเพิ่มหนึงเงี้ยเถอบเจ้าก, <c oughs> จกล้ามลวมันรุดหรอปเหน็ไปตีนหมดไปดมอืมเอาตีนอีกหมดปะปดบยืดไปจูไปโอ้ส <c oughs> ูดกเห็นนะอ๋อ รุกไปกระหอดดูอือดูดดสู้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 พ่อใยัยเอ้มาจากมอดมันจอใกล้เยียบเบื้องนั่งโอ้กคือเพื่อนมาเพื่อนหันหุ้นลลกนาะเ่อนาเพื่นอยางมอดทัลกลเพื่อนหุ้นโลกหุ้นลกแล้วไปตีนเตะพัดลมกับพัดลมกับมอดเพื่อน่าโอ้มีนองกันนอง ถ้าว่า uh, ่กินเดาก่สติอ่าเต้นี่เรามามสุมเลยถ้าว่ากินเดาบาแล้วก็มาใช้บ่ได้่าสิซะา้านก็จะไปใช้แต่ละเมืองก็มามาใช้ได้กับบุห็นยำน่ะนานก็ได้วะไงนี่กินในไยอยู่ฮะมาเมื่อนี่ ว่าอะี้จะมือักจีข้าเปียกเหรอ,ใ,ใ,อให้ต้มให้เกยยนแล้วไงให้แกนีน้ำปลาด้วยอ๋อต้อมข้าเปียกบุหรี่ไส้ยังสยยใส่แต่น้ำปลาก็นํำใส,ส่ยูเราทำผสมต้มเข่าแล้วล่ะ กินเพิ่อเป็นใบกินเออเนื so right? ้อบีนี่แกีบบ่หรี่กินน้ำฝนอือถ้าฟังแต่เพื่อนบอกอย่างเดียวค่ะบุสมไปเพื่อนจะฟังเขาบอกบุหรีฟังฟังอยู่แต่เพื่อนบุหรียินเนาะูนี่แล้วอขึ้นมาอีกอ๋อคอยเชื่อใบไฮคอยสิเก็บใบไฮนี่มันมองนอด เอาไปไหวมองอื่นเนาะเอาไหวมองเฮ็ดกินพูนมองนี่มองนอดเอาไหวบ่ได้เนี่ยคอยจะเก็บไว้ไห,หเ้เนายอือ ปอาวบนี้ก็ไรเนาะเอาไว้ในตู้เย็นเนาะเอาไว้ในตู้เย็นบ่ตัวนี้ตัวนี้จะนี่เส้ยใบนี้ใบนี้รูกใบนี้เดียวอ๋อเอาไว้นี่ก็ไรจ้ะมีซองแฟกซเอาไว้นี่แหละถ้าว่าเจ้าอยากเอาไว้นี่ก็เอาไว้ปั๊มปั๊มไมาจะมาเอาไปไว้เองหรอก khuyên ba con nhà nó sai phải kín nằm nào xong quay quay oh. mưa con đỡ bạn đó bạn mày đó hay hoa hay hoa nhai khen khen quay vậy đâu hoa đó bye bye mưa con bye bye <laughs> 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 หนากะเอาอาหารอยัางไ้พ่อยายเรียบร้อยน้องไหวเพื่อนไปทีเรีเยบร้อยเนาะตอนนี้หันน่อเพื่อนหันหน่ออยู่กลางนี่ค่ะบุสนมนองอ่าไปละลุกไปลทปะทำบุสมองเลยเข้าไป,าปไซด์ะละเนาะกะคือเก่าเนาะทำบุสมองเลยกะ อาหารการกีติี่กูซื้อมาให้กับเปนทีมงานอาหารเฟอร์ดีนาคือเก่าเนาะเปิดจากโค้งกาขอขอบใจน้ำทีมงานอาหารเฟอร์ดีนาทุกท่านเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจาไหลความไข่ยามีทานฝากมาสนิขอให้กับวผ่านเลยเท่าพันเท่าเนาะกาฝากก็ไหลก็แช่ก็ติดตาไม่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะมาหอนี้กาโคหน้ากาได้ขอจบคลิปแต่เพียงสนิเนาะถ้าคโคหน้าว่าผิดพลาดประกันอะไรก็โคโกรไพ่เป้าเมฆโหน่งหลายๆเนาะ มาหอนี่กูหน้ากากจะได้ข้อกล่าวคำมาสบายดี